สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สาม กรุ๊ป B นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องเศษส่วนนะคะ ของเราเนี่ยน่าจะต้องตามกลุ่ม A นะเพราะกลุ่ม A เขามาครบทุกวันเนาะแต่เรามาไม่ครบทุกวันนะอ่ะเรามาดูกันละกันว่าวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องอะไรนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องการอ่านและการเขียนเศษส่วนนั่นเองค่ะอ่ามาดูว่าอ่านยังไงเนาะสมมุติว่าเรามีเค้กอยู่หนึ่งก้อนนะคะ เรามีเค้กอยู่หนึ่งก้อนเนาะ แล้วเราแบ่งครึ่งเค้กเนาะ ส่วนครึ่งนี้ของเค้กเราจะเรียกว่าเป็นเศษหนึ่งส่วนสองก้อนนะ ของก้อนตัวนี้นะ ฝั่งนี้ก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสองของก้อนอันนี้ แต่อันนี้คือหนึ่งชิ้น อันนี้คือหนึ่งชิ้นนะ โอเคไหมโอเคนะ โดยที่เราจะอ่านอันนี้นะคะว่าเศษหนึ่งส่วนสองเศษหนึ่งส่วนสอง หนึ่งเป็นตัวเศษและสองเป็นตัวส่วน โอเคไหมโอเคนะ โดยมีข้อแม้ว่าเวลาเราแบ่งต้องเท่าๆกัน โอเคนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างอ่าต้องแบ่งทุกส่วนต้องแบ่งเท่าๆกันนะคะ เวลาเราเรียนเรื่องเศษส่วน ดูรูปที่หนึ่งทุกส่วนที่เขาแบ่งเท่ากันหมดทุกส่วนเลยไหมคะอ่าไม่เท่าใช่ไหมมีส่วนนี้ที่ใหญ่กว่าเพื่อนนะคะ ดังนั้นรูปที่หนึ่งไม่ได้แบ่งให้เป็นส่วนเท่าๆกันทุกส่วนเนาะ รูปที่สองเท่ากันทุกส่วนไหมคะอ่าเท่ากันทุกส่วนนะคะ รูปที่สามไม่เท่ากันทุกส่วน รูปที่สี่เท่ากันทุกส่วน และรูปที่ห้าเท่ากันทุกส่วนค่ะ โอเคนะอ่ะต่อไปค่ะ เรามาดูนะคะ ในรูปนี้นะคะ เขาแบ่งทุกส่วนเท่ากันหมดเลย ซึ่งเขาแบ่งทั้งหมด สี่ส่วนระบายสีหนึ่งส่วนนะคะ เราจะเขียนว่าเอาส่วนที่ระบายสีไว้ข้างบน เอาส่วนที่ระบายสีไว้ข้างบนคือหนึ่งนะ ก็คือเศษหนึ่งส่วนก็คือขีดข้างล่าง ทั้งหมดมีสี่ส่วนก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสี่โอเคไหมคะอ่ะต่อไปเรามาดู ตัวนี้ระบายสีสองส่วนก็เป็นเศษสองส่วนทั้งหมดมีหนึ่ง สอง สาม สี่ทั้งหมดมีสี่ส่วนก็เป็นเศษสองส่วนสี่นะคะ ต่อไป เรามาดูรูปนี้ระบายสีกี่ส่วน หนึ่ง สอง อ่ะขอโทษระบายสี หนึ่ง สอง สาม ระบายสีสามส่วนดังนั้นมันคือเศษสามส่วนทั้งหมดมีกี่ส่วน ทั้งหมดมีสี่ส่วนก็เป็นเศษสามส่วนสี่นั่นเองอ่าต่อไปนะคะ รูปนี้ระบายสีกี่ส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ ระบายสีสี่ส่วนก็เป็นเศษสี่ส่วนทั้งหมดมีกี่ส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทั้งหมดมีแปดส่วนก็เป็นเศษสี่ส่วนแปดนะคะ ข้อต่อไป ระบายสีกี่ส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ส่วนระบายสีหกส่วนทั้งหมดมีหกละเจ็ด แปด ทั้งหมดมีแปดส่วนก็เป็นเศษหกส่วนแปดนะคะอืมมาดูข้อสี่ระบายสีกี่ส่วน หนึ่ง สอง สาม ระบายสีสามส่วนก็เป็นเศษสามส่วนระบายสีสามส่วนแล้วสามแล้วสี่ ห้า หก ดังนั้นส่วนเป็นหกนะนับต่อไปเลยก็ได้ไม่ต้องนับวนอีกรอบหนึ่งนะคะเสียเวลาอ่ะรูปที่ห้าระบายสีกี่ส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่นะก็เป็นเศษสี่ส่วนห้านะคะประมาณนี้เนาะโอเคต่อไปนะคะเราจะเขียนรูปเศษส่วนนะถ้ามันอยู่ในรูปแบบนี้นะเขาระบายสีหมดเลยเห็นไหมนักเรียนมันคือเศษสี่ระบายสีสี่ส่วนทั้งหมดมีสี่ส่วนก็คือเศษสี่ส่วนสี่มันมีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเองโอเคนะอย่างเช่นตัวนี้ก็คือเศษหกส่วนหกใช่ไหมคะก็มีค่าเท่ากับหนึ่งเหมือนกันนะคะอ่าดังนั้นข้อนี้ก็เป็นเศษสามส่วนสามมีค่าเท่ากับหนึ่งนะถ้าตัวเศษและตัวส่วนเหมือนกันจะมีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะอ่ะมาดูข้อที่สองระบายสีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเป็นเศษเจ็ดส่วนแปดเศษเจ็ดส่วนแปดไม่มีค่าเท่ากับหนึ่งเพราะไม่เหมือนกันเนาะอ่ะมาดูรูปที่สามระบายแปดส่วนก็เป็นเศษแปดส่วนแปดหรือมีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเองข้อรูปที่สี่ก็เป็นเศษสองส่วนสองก็มีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเองรูปนี้เศษสองส่วนหกนะคะไม่เท่ากับหนึ่งเพราะว่าไม่เหมือนกัน อืม อ่ะโอเค ตรวจสอบความเข้าใจง่ายมากๆเลยวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำหน้านี้นะ หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะคะ เขียนลงไปในที่ว่างตรงนี้ได้เลยเนาะ ส่วนอันนี้ให้นักเรียนระบายสี ระบายสีตามเศษส่วนที่เขากำหนดมาให้นะคะ อ่า มาต่อเลย ต่อเลย พับไว้ก่อนนะ พับไว้ก่อน พับหน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ไว้ก่อนนะคะ มาต่อกันเลยในเรื่องของการเปรียบเทียบนะคะ เวลาเปรียบเทียบนักเรียนไม่ต้องดูรูปภาพก็ได้ ดูง่ายๆเลยค่ะ ตัวนี้ส่วนเท่ากันนะคะ คือส่วนเป็นสาม ถ้าตัวส่วนเป็นสาม ให้พิจารณาเฉพาะตัวเศษนะ ก็คือพิจารณาเฉพาะหนึ่งกับสองเนาะ หนูก็ดูว่าหนึ่งกับสองอะไรมากกว่ากันลูก สองมากกว่าหนึ่ง เราก็อ้าปากไปทางสองเลย แค่นี้ ง่ายมากๆเลยนะคะ อ่า ต่อไปเรามาดู อันนี้ส่วนเหมือนกัน คือส่วนเจ็ดเหมือนกันเลย เราก็ดูแค่สี่กับสาม สี่มากกว่าสาม อ้าปากไปทางสี่ค่ะ เป็นไง ง่ายมากนะ ต่อไป ตัวส่วนเท่ากันอีกแล้ว ก็ดูแค่ตัวเศษข้างบน เจ็ดมากกว่าหก ดังนั้น อ้าปากไปทางเจ็ดค่ะ ง่ายไหม ง่ายเนาะ อ่า ต่อไป ส่วนห้าเหมือนกันเลย ดูแค่ข้างบน คือสี่มากกว่าสอง ดังนั้น อ้าปากไปทางสี่เนาะ แค่นี้เองเปรียบเทียบง่ายๆนะคะ โอเคนะ อ่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนทำหน้า สองร้อยหนึ่ง อีกหนึ่งหน้านะคะ ในห้องเรียนนะ ทำในห้องเรียนนะลูก จะได้ไม่มีการบ้านนะคะ โอเค มีสองหน้านะคะ หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด และหน้า สองร้อยเอ็ด คุณครูพูดพูดผิดนะคะ หน้า สองร้อยเอ็ด กับหน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะคะ ทำให้เสร็จในคาบเลยนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ